ด่านเยอะจริงๆเลยนะทางขึ้นเหนือทางขึ้นเหนือมันจะเยอะอะไรแบบนี้ทางขึ้นเหนือทางขึ้นเหนือไม่ว่าจะไปเชียงรายหรือเชียงใหม่หรือเชียงใหม่ไม่ว่าจะไปไหน ก็เจอแต่ด่านเจอแต่ด่านเจอแต่ด่าน โอ้คุณตำรวจโอ้คุณตำรวจถามใจคุณดูอยากจะรู้ให้เยี่ยวแค่ไหน โอ้คุณตำรวจไม่เยี่ยวได้ไหม ผมคงต้องตายถ้า ผมคงต้องตายถ้าเกิดผมเยี่ยวถูกด่านหมดปัญญา ก็อยากจะเยี่ยวให้ครบทุกด่านแต่ปัญหามันก็เกิดทุกทีไอตัวผมนี้กินน้ำไม่เก่งกินน้ำไม่เก่งกินน้ำไม่เก่ง ไม่เยี่ยวทุกด่านได้ไหมครับ ขอแค่บางด่านก็พอ ขวัญใจด่านตรวจ ว่าโดนแน่เยียบแซวเขานะขอโทษครับ